สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะเออชบาต้นชบา อันนี้เป็นชบานะ ชบาด่างเออเขาเรียกว่าชบาฮอลแลนด์นะชบาเมเมเปิลเมเปิลจากฮอลแลนด์นะคะคุณยายไปซื้อมาจากสวนจัตุจักร์นะ นี่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูนะคะ คุณยายจะปลูกให้ดู เออมันจะเป็นพุ่มนะคะเขาบอกว่ามันจะสูง สูงไม่ถึงสองเมตรนะคะ ก็เป็นไม้ที่สวยงามนะคะ ซึ่งสามารถที่จะอยู่ เอ่อในร่มก็ได้แดดก็ได้นะคะ แต่ต้องเอ่อดินดินร่วนนะคะ ปลูกในดินร่วนนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะดูว่าเขาปลูกมาแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ เขาปลูกมามีแต่ มีแต่กาบมะพร้าวทั้งนั้นเลย มีแต่กาบมะพร้าว ทั้งนั้นเลยนะคะ เออมันก็ไม่น่าน่านั่นนะ ต้องเอาออกบ้างนะเอาออก คุณยายถามว่าขยายพันธุ์ยังไง เขาบอกว่ามันมันต้องตอนน่ะนะ ต้องตอน ถ้าจะตอนก็ต้องเหมือนกับว่า เขาบอกว่าปักชำก็ได้ตอนก็ได้ เดี๋ยวคุณยายจะทดลองดูก่อนนะ ว่าว่าจะ เออ เอาเอาปักชำก่อนนะ ตัดตัดเอ่อกิ่งที่มันสามารถที่จะชำได้นะ คุณยายเห็นมันสวยดีนะ แปลกดีก็เลยซื้อมา เดี๋ยวแยกแยกต้นได้ค่ะ แยกต้นได้ แยกแยกต้นได้นะคะนี่แยกต้น นี่โอเค แยกถ้าถ้าติดรากก็ถ้าติดรากก็แปลว่าโอเคใช้ได้เนาะใช้ได้นี่ นะคะใช้ได้ อันนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นกออันนี้เป็นกอเดียวกันหมด นี่ได้ได้นะคะ ถ้าถ้าติดรากแบบนี้โอเคใช้ได้นะคะ ใช้ได้ อันนี้ก็ต้องปลูกเลยนะคะ ปลูกเลย เดี๋ยวคุณยายจะดูว่าเอ่อของเก่าเขา ของเก่าเขาลักษณะเหมือนกระตอนนะคะ อันนี้ตัดตัดกิ่งตอนออกเขาตอนมานะตอนตอนมา ไม่รู้ว่าจะปลูกยากปลูกง่ายนะ แต่ของบ้านเราปลูกง่ายนะคะชบาชบาบ้านเราปลูกง่ายเอ่อดอกมันจะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงเหมือนกับของบ้านเราเลยนะคะ แต่ดอกจะเล็กกว่านะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะออกดอกทั้งปีเลยนะคะ ออกดอกทั้งปีเลย เดี๋ยวนี้ชบาก็มีหลายสีนะ ชบาก็จะมีสีชมพู สีขาว สีแดง สีเหลืองนะ ค่ะ ก็มีหลายๆสี นี่ค่ะ นี่คุณยายจะลงไปก่อน เปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ที่จริงจะลงดินก็ได้แต่คุณยายไม่กล้าเสี่ยงนะ เดี๋ยวเวลาเวลาฝนตกแล้วบ้านคุณยายน้ำท่วมก็จะเอ่อตายเสียดาย เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ดีกว่า เราสามารถที่จะเอาไปโชว์ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วตั้งโชว์ให้ให้บ้านสวยงามนะ ตามมุมบ้านต่างๆก็ได้นะคะ ถ้าปลูกก็เอาไว้ตรงศาลพระภูมิก็สวยนะ อืม ประดับ ประดับได้สวย อันนี้กระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทก็คุ้มนะคะ คุ้มนะ เนี่ยที่ซื้อมา ชบาเมเมเปิล เป็นเขาบอกว่าเป็นของฮอลแลนด์นะ ที่จริงเขาขายร้อยห้าสิบนะเขาขายต้นหนึ่งอ่ะร้อยห้าสิบกระถางละร้อยห้าสิบแต่คุณยายต่อร้อยหนึ่งก็เขาก็ให้นะ โอเค ก็เลยซื้อมาสองกระถาง นี่ เหี่ยวแห้งมาเลย เหี่ยวแห้งมาเลย มีแต่ใบ มีแต่นี่ไม่มีดินเลยฮะ เนี่ยเขาปลูกมาไม่มีดินเลย แต่เราจะเอามาใส่ดิน อันนี้แยกได้นะคะ อันนี้แยกได้ นี่นะคะ แยกได้ แยกได้ แยกได้เลย แยกได้ ถ้าแยกได้ เดี๋ยวนะ ถ้าแยกได้เราก็ใส่กระถางเล็กก็ได้นะคะ ใส่กระถางเล็ก เดี๋ยวคุณยายจะต้องเอาดิน เอาดินใส่ใหม่นะคะ ดินใส่ใหม่ นะคะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังว่าคุณยายซื้อเอ่อเจ้าชบาเมเปิลนะ ดอกสีแดง ความสูงเขาบอกว่าไม่เกินสองเมตรนะคะ มันจะเป็นไม้พุ่มนะ ออกดอกทั้งปีนะคะเอ่อชอบอยู่ในอากาศทุกได้อยู่ได้ทุกสภาพอากาศนะคะ แต่ต้องมีความชื้นนะคะ มีความชื้นแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยบ้างนะคะ อืม คุณยายก็จะใส่ปุ๋ยของคุณยายนะ ปุ๋ยของคุณยาย นี่คะ เดี๋ยวนะคะ คุณยายก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยที่เอ่อคุณยายผสมแล้วนะคะ เอ่อจากทำจากน้ำซาวข้าวนะคะ คุณนี้คุณยายทำไว้นะคะ ก็จะใช้ประจำนะ ต้นซึ่งต้นไม้ก็สวยงามทุกต้นเลย ไม่มีตายสักต้นหนึ่งเลยนะคะ สวยงามค่ะ ซึ่งยิ่งเป็นไม้เอ่อคุณยายจะปลูกได้สวยงามก็ต้นไม้ใบนะ แต่ต้นไม้ที่ที่กิน กินอะไรคุณยายปลูกไม่เคยได้เลย มัน มันเหมือนกับเราได้ได้แค่ปลูกต้นไม้สวยงามได้นะคะ แล้วก็รดไปเลย นะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ให้ความชุ่มชื้นเขาหน่อยหนึ่ง นี่คะโอเค ค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็คุณยายก็จบเดี๋ยวคุณยายจะปลูกต่อนะ คุณยายจะปลูกต่อ เอ่อคุณยายก็จะเล่าว่าไปซื้อต้นเจ้าต้นชบาเมเปิ้ลนะมาสองต้นมาสองกระถางกระถางละสองร้อยบาทไอ้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะ มาจากสวนจัตุจักรนะแล้วคุณยายก็จะเอามาปลูกขยายใส่กระถางใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อที่จะคุณยายจะได้ขยายจำนวนให้มากขึ้นนะคะ เอ่ออันนี้ก็มาจากกิ่งเขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะตอนตอนก็ได้นะคะแล้วก็กิ่งชำก็ได้นะคะกิ่งชำเขาก็บอกว่าให้ แช่น้ำยาเร่งรากไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ก็ปลูกลงไปนะคะใช้กิ่งก็กิ่งไม่แก่ไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ โอเคค่ะก็จบการสาธิต การไปหาโต๊ะเจ้าต้นชบาเมเปิลของฮอลแลนด์นะคะมาปลูกนะ โอเคค่ะวันนี้นะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคุณยายนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย